จับได้แล้วครับบังหมัดบังหมัดเป็นใครบังหมัดเป็นคนที่ไปเช่ารถจากผู้ประกอบการหลายแห่งในพื้นที่ภาคใต้ไม่ใช่แค่เช่าคัน2คันแต่เช่าเกือบ100 คันหลังจากนั้นนำรถไปจำนำนะครับตำรวจเนี่ยตามมาจับกุมได้ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็นำตัวกลับไปดำเนินคดีที่หาดใหญ่นาทีที่ผู้เสียหายได้เจอกับบังหมัดนี่คือภาพที่เกิดขึ้นครับ
เดี๋ยวคุย
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยบางพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยพรุ่งนี้เงินออกพรุ่งนี้เงินออก3 เดือนแล้วเงินออก7 โมงเช้าเดี๋ยวผมโทรหา7 โมงเช้า7 โมงเช้าชาตินี้ชาติหน้า7 โมงเช้า3 เดือนแล้ว7 โมงเช้าอยู่การคลิปเสียงผมก็มี
7 โมงเช้ามา3 เดือนแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้หรือเปล่าถ้าวันนี้ก็อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
แล้วทำไมตอนนั้นบางไม่บอกอ่ะมันจะได้ไม่เกิด
ผู้เสียหายจากการถูกหลอกเช่ารถก่อนที่จะถูกนำไปจำนำต่อเข้าไปต่อว่าบังหมัดหรือว่านายมูฮัมหมัดอามินสาลาจักผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจจับกุมได้หลังจากที่ไปก่อเหตุหลอกเช่ารถนำไปจำนำเกือบ100 คัน จากผู้ประกอบการรถเช่าในภาคใต้หลายแห่ง แล้วจังหวัดที่ไล่มาไม่ใช่แค่จังหวัดเดียวคุณผู้ชมสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ตปัตตานียะลานราธิวาสความเสียหายหลายล้านบาทนะครับ ตำรวจตามไปจับกุมได้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านหนองจอกกรุงเทพมหานครแล้วก็นำตัวกลับมาดำเนินคดีที่สภ.คอหงส์ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ผู้ก่อเหตุและก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้ สำหรับพฤติกรรมของบังหมัด ผู้เสียหายเขาเล่าว่าจะมาหลอกเช่ารถเองหรือไม่ก็อาจจะส่งคนมาเช่ามีทั้งรถเก๋งรถกระบะแล้วก็รถอเนกประสงค์ทำสัญญาวางเงินมัดจำเรียบร้อยมีหลักฐานแสดงตัวชัดเจนด้วย โดยจะจ่ายค่าเช่าวันละ 1,000 บาทนัดจ่ายอาทิตย์ละครั้งอ้างว่าจะนำรถไปใช้ในราชการลับแล้วก็อ้างชื่อบุคคลสำคัญในรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีพร้อมกับให้ผู้เสียหายดูรูปที่ถ่ายคู่กับบุคคลสำคัญเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแต่สุดท้ายรถก็ถูกนำไปจำนำและไม่ได้เงินค่าเช่าแม้แต่บาทเดียวครับ
แต่สุดท้ายเอารถเราไปจำนำบอกว่าใช้ในรัฐราชการรับแล้วผมถามว่ารับอะไรทำไมถึงบอกไม่ได้รับขนาดนั้นเลยเหรอ บอกไม่ได้แล้วรถจอดไหนอะบังรถจอดอยู่ในศูนย์ราชการศูนย์ราชการที่ไหนมีเป็นร้อยเป็นพันทั่วประเทศราชการศูนย์ราชการศูนย์ราชการที่ไหนก็บอกไม่ได้นะครับผมก็เอะใจแล้ว
นี่เอะใจแล้วนะครับก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจขณะที่บังหมัดยังคงเงียบเฉยไม่ตอบคำถามใดๆกับนักข่าวแล้วก็บอกกับเจ้าของรถเช่าเพียงสั้นๆว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอ้างว่ารถทั้งหมดอยู่ที่นายน้อยก่อนที่จะถูกนำตัวไปคุมขังเอาไว้ระหว่างรอคำสั่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาเบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากมีผู้เสียหายในคดีนี้หลายรายแล้วก็หลายจังหวัดด้วยครับ